มาแกะต่อ นะฮะ อันนี้จากลำลูกกาเหมือนเดิมสองแพ็ค กรีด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 ให้ดูเลย <coughs> นะฮะ แกะ คัดแล้วก็แกะ คัดในแพ็คนี่แหละ โอ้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 ยเดี๋ยว <coughs> อ่าเนี่ยจะประกบเป็นคู่ <coughs> ดึงยากเลย อืม นี่นะแปด แปดห่อนะครับ ดึงมาคัดเลย มา เป็นล็อต ยี่สิบสี่ศูนย์แปด ที ยี่สิบสาม เหมือน เมื่อวานที่แกะเลย เช็คครับเช็ค อ่ะ อันนี้อาจจะเป็นซองแปดในตำนาน อันนี้ซองแปดมาเป็นที่หนึ่ง อันนี้การ์ดขึ้นมาอยู่ข้างบน เราก็เราถนัดล่างอะเนาะ ไล่มันลงมา ชัวร์ เร็วเลย อย่างไว โอ้ ทำไมมัน เมื่อวานอ๋อได้แลนคลอสไดจีโอขอ เอส อาร์ ที อาร์ บางเหอะ หลังๆนี่ซื้อไม่ได้เลย ได้กรอบเงิน แต่ก็เป็นล็อตอื่น ล็อตนี้มันล็อตเก่า ใส่จะไปออกไอ้พวก แลนคลอส ไอ้พวกสตีลเซนเยอะ โอ้ฟันธง อันนี้ชัดเลย สองแปดล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มีคู่แข่งเลยอะ มาเดี่ยวๆไร้คู่แข่งแบบนี้ ยังไงครับ <coughs> เปิดเลย แรมเต็มเต็ม ฟาบเอาให้ นี่แน่ มันนะฮะ หลังมันวาวอย่างนี้ ก็อย่า โอ้โห ขาวนี่แบ็กเซน แบ็กเซน นั่นไง แบ็กดากอน ดูขอบดำมารู้เป็น อาร์ นี่ มันเป็น ล็อตนิวใส่มีแต่แบ็กเซนนะ โอเค